อีกเรื่องนึงค่ะ ไปดูเรื่องของการนโยบายจูงใจให้มาฉีดวัคซีน อย่างบางพื้นที่เนี่ยคนก็ยังไม่กล้านะ ยังไม่มั่นใจว่าอุ๊ยฉีดแล้วมันจะแพ้ไหมนะ
ค่ะ
หรือว่าจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่า มีอยู่ที่นึงค่ะ เขามีนโยบายจูงใจโหน่าสนใจมาก
ค่ะ
อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ เขาทำยังไงรู้ไหมคุณแนท
อ่ะ
แจกวัว
แจกวัว
เออ เอาวัวไปเลี้ยงเลย เป็นสัตว์เลี้ยงที่บ้าน
เมื่อวานแจกทองไปแล้วที่ขอนแก่นวันนี้เชียงใหม่แจกวัวเลย
ค่ะ แจกวัวค่ะ เขาบอกว่าแจกวัวสัปดาห์ละหนึ่งตัว
ค่ะ
คือเป็นการเหมือนชิงโชคอะแหละ ไม่ใช่ว่าฉีดครบแล้วจะได้เลยนะ
ค่ะ
ต้องไปลุ้นเสี่ยงดวงกันอีกทีหนึ่งนะคะก็เป็นแนวคิดทางปลัดจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
อืม
ที่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มีนโยบายว่าชาวเชียงใหม่เนี่ยควรจะต้องได้ฉีด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะคะ ประชากรก็มีประมาณล้านเจ็ดนะคะ แต่ว่าต้องการให้ฉีดเนี่ยประมาณล้านหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างที่อำเภอแม่แจ่มเนี่ยนายอำเภอเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือคุณบุญลือธรรมธรานุรักษ์ เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาชาวบ้านในอำเภอแม่แจ่มยังคงกังวลกับการฉีดวัคซีน แล้วก็ไม่มั่นใจ เขาก็เลยคิดแคมเปญแจกวัวเลยนะคะ ก็คือวัวที่เขาได้มาแจกเนี่ยเป็นวัวที่มีคนใจบุญนะ
ค่ะ
เอามาบริจาคให้นะคะ เอามาร่วมบริจาค แล้วหลักการในการแจกของเขาคือเขาจะแจกสัปดาห์ละหนึ่งตัว เป็นเวลาหกเดือนนะคะ นี่ก็จะแจกไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่หกเดือน ยี่สิบสี่ สัปดาห์
ค่ะ
ยี่สิบสี่ สัปดาห์ก็ต้อง ยี่สิบสี่ ตัวใช่ไหม
ใช
เห็นได้ข่าวว่าตอนนี้เขายังเปิดรับบริจาควัวอยู่นะคะ
่
ถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากจะไปซื้อตามโรงฆ่าสัตว์ แล้วก็เอามาบริจาคอีกทีนึงเป็นการทำบุญเนี่ย ทางอำเภอแม่แจ่มก็ยินดีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นนโยบายกระตุ้นการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ โดยเขาจะเริ่มฉีดวัคซีน เจ็ด มิถุนายน ยาวไปประมาณ หก เดือนค่ะ เห็นว่าวัวตัวหนึ่งนะที่เขาแจกสัปดาห์ละหนึ่งตัวเนี่ย ตัวหนึ่งราคาหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
เออก็
เฉลี่ยหนึ่งหมื่นบาท
เอาวัวไปเลี้ยงนะคะ เอาไปทำมาหากินกินหญ้าได้นะคะอ่ะ
ใช่
คุณผู้ชม